สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบางปูสุขุสุขนกันละกันค่ะ น้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้อง ฝากเป็นหมู่ฝากเป็นลูกมาบ้านเป็นหลานห่วมกระถางหักหน่อยๆแต่ขอให้หักเดินๆนะคะเด้อ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะ กลับมาพ้อกันกับดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจนะคะ เพจ Facebook นะคะ เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ฝากพี่น้องไปติดตามเบิ่งคลิปวิดีโอซอยกันหลายๆในเด้อพี่น้องคะ พอได้มีมาลัยน้ำใจให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง มีมาลัยน้ำใจให้บอสโจ มีของฝากของตอนทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีค่าน้ำมันรถว่าซั่นเนาะค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปถ่ายคลิปวิดีโอ มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ แต่ในมื้อที่บ่ได้ไปก็นั่งอยู่ในห้องจัดรายการวิทยุอยู่บ้านนี่ล่ะพี่น้องคะ หาแนวมาฝากมาตอนคือเก่าหาคลิปมาเว้าสู่ฟัง หลายคนเริ่มสิจับทางได้แล้วนะคะ เห็นสาวน้ำยืนเปิดคลิปขึ้นมาแบบนี้ มื้อนี้สิเปิดเพลงหยังสู่ฟังปะสิว่าเนาะ <laughs> หลายคนเริ่มจับทางได้ มื้อนี้สาวน้ำยืนสิเปิดเพลงหยังน้อประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอหยิบยืมคลิปเพิ่นเอามาฝากมาตอนพี่น้องเป็นการเปิดเพลง เป็นการอ่าให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศย้อนหลังนำกันนะคะ ในท้ายๆคลิป แต่ว่าเปิดหัวคลิปขึ้นมาค่ะพี่น้อง เห็นลูกอ้อนบ่คะ เห็นลูกอ้อนของอีหลาอุ๋งอิ๋งบ่มื้อนี้สิคุยเรื่องนี้เด้อพี่น้อง คุยเรื่องลูกอ้อนของอีหลาอุ๋งอิ๋ง ในค่ำคืนที่ผ่านมา ที่บางปูห้าสิบเก้าเนาะทำการแสดงพี่น้องกันแน่นเต็มอายะ อีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ อีหลาก็หยอดลูกอ้อน หยอดคำหวานกับพี่น้องเลยฝากโตเป็นลูกเป็นหลาน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสู่คู่สู่คนว่าซั่น ฝากเป็นลูกร่วมบ้าน เป็นหวานร่วมกระถางว่าซั่นฮักน้อยๆแต่ขอให้ฮักไปนานๆฮักไปดนๆว่าซั่นโอ้ย พี่น้องเอ้ยเสียงกรีดบัดตานี้พอได้ยินคำนี้ กรี๊ดลั่นสนามว่าซั่นหัวใจ เอฟ ซี หัวใจพ่อๆแม่ๆเอื้อยอ้ายน้องนุ่งสิละลายเพิ่นว่า <laughs> ประมาณนั้นเลยทีเดียวเนาะ เดี๋ยวจงเบิ่งภาพบรรยากาศนะคะ กับบทเพลงน้ำตาอีหลาน้อย แล้วก็คำอ้อนของอีหลาอีกเทื่อหนึ่งนำกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนี่ตอบจดหมายก่อนพี่น้อง ตอบคอมเมนต์ของพี่น้องใต้คลิปก่อน ปล่อยคลิปมื้อวานไป คลิปเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเนาะ เว้าเรื่องกระแสตกกับปานนั้น ผู้ใดละว่าว่าซั่นปิดหูปิดตาเว้าเนาะ ตาบ่มื่นติว่าซั่น <laughs> ผู้ใดก็ได้ ก็เลยมาอ่านคอมเมนต์พี่น้องจักหน่อยหนึ่งละกันค่ะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่ทักทายกัน คุณรุจิรานะคะ เพิ่นว่ากระแสตกแบบใด ไปไสหน้าเวทีล้นอายะ Fc นับแบงก์สหรัฐพุ่นให้ว่าซั่น เป็นปึกเป็นปึกเลย เพิ่นว่าตกหม่องใดหาเว้าว่าซั่นเนาะ อืม หาเว้าคือว่านั่นล่ะนะคะ คุณยงยุทธบอกว่าตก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 ว่าซั่น ตกกลางใจผมครับ วันไหนไม่ได้ดูใจจะขาดครับว่าซั่น อันใจจะขาดครับผม หลาน้อยของพ่อว่าซั่น ขอบคุณได้หลายค่ะ แสดงความคิดเห็นมาเนาะ คุณพานุวัฒน์ อืม บอกว่าตกจังใดมีแต่คนหักคนแพง Fc เพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าซั่น ก็ยังว่าตกลงกลางใจพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีคุณอติชาตินะคะ คือหยิบมาเป็นบางข้อความเด้อพี่น้องเด้อ คนที่มันพูดว่ากระแสตก มัน มันไม่มีตาเพิ่นว่า <laughs> สาวน้ำยืนว่าเขามีตาอยู่ แต่เขาบ่มีใจ <laughs> เขาบ่มีใจพี่น้องเอ้ย คุณเฉลิม ใครคิด ใครพูดยังไงช่างเขาเถอะครับ เพิ่นว่า วงนี้ดังไปหน่า ยังไม่มีใคร ยังไม่มีใครเสียงเหมือนน้อง เพิ่นว่าเนาะ อ้าว ตามนั้นค่ะ คุณประสิทธิ์ขอบคุณนะคะ คนที่พูดว่าน้องกระแสตก ตก อ่า พูดผิด พูดใหม่เด้อ เพิ่นว่ายิ่งดราม่าน้องยิ่งดัง เข้าทางทีวีโลกยุคใหม่กระแสไหนดังว่าซั่นเนาะ กระแสไหนดังทีวีแต่ละช่องยิ่งแย่งกันนะครับ เพิ่นว่า <laughs> ส่วนตัวละเนาะ คุณประสิทธิ์ว่านะคะ คุณอาภรณ์ค่ะ คนดูไม่ตก เพิ่นว่านะคะ แล้วก็คุณบุญช่วยส่งหัวใจมา คุณสถิต คุณสถิตว่าจังไดคะนี่เดี๋ยวนะ อ่า กระแสของคนที่เว้าให้อีหล่านั่นล่ะมันตกว่า <laughs> โอ้ยเนาะ กระแสคนที่เว้าให้อีหล่านั่นมันตกเพิ่นว่านะคะ บ่แม่นอีหล่าตกเพิ่นว่า อ่ะ นี่ล่ะเป็นการแสดงความคิดเห็นพี่น้องค่ะ หลายๆข้อความ ขอบคุณหลายๆคุณเรืองสวัสดิ์ พวกขี้อิจฉาเพิ่นว่า จะมาปั่นว่าน้องกระแสตก พวกนั้นมันตาบอด ไปที่ไหน อ่า เต็ม เต็มล้านตละตลอดเพิ่นว่านะคะ สิตกได้จังใดแม่นบ่ค่ะ เต็มล้านตลอดเนาะ คุณบุญทวี ผมที่ อ่า ชดวันนั้น ทำไมนางรู้ว่าฝรั่ง อีหยังคะนี่ ฝรั่งอยู่ทางนั้น นางวิ่งไปหาว่าซั่น อ่า อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> อันนี้ก็บ่ฮู้ ขอบคุณค่ะ เจ้าพ่อสวรรค์ นางจะดังอีกสิบปี พออายุยี่สิบหก อาจมีเหตุเปลี่ยนไป ห่วย มาคือว่าจังซั่นเนาะ เอากลับบ่เป็นหยังค่ะ เป็นการแสดงความคิดเห็น อันนี้บ่มีถูกบ่มีผิดเด้อ แต่ว่าส่วนหลายเท่าที่แสดงความคิดเห็นมานี่ก็คือ ว่ากระแสอีหล่าบ่ได้ตกว่าซั่นเนาะ อันคนที่เว้านั่นล่ะมันตั้งปั่นกระแสดราม่ามาซื่อๆว่าซั่นนี่ คุณปราณธนนันท์กระแสไม่ตกครับ ยิ่งดังกว่าเดิมใส่หัวใจมาอีกต่างหากนะคะ บางส่วนของคอมเมนต์ใต้คลิปพี่น้องค่ะ สาวน้ำยืนก็เอามาตอบพี่น้อง ถือว่าในมือที่บ่มีคลิปการแสดงด้านหน้าเวทีบ่ได้ตามไปถ่ายคลิป สาวน้ำยืนก็หาแนวมาฝากมาตอนมาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วกันเนาะ แล้วก็วลีเด็ด <laughs> คำเด็ดๆที่เฮ็ดให้หัวใจพ่อพ่อแม่แม่ Fc เอื้อยอ้ายน้องนุ่งกรี๊ดทั้งสนามและละลายไปนำกัน หัวใจสิละลายย้อนคำเว้าอีหล่าคำนี้ล่ะ ไปไปฟังนำกันพี่น้องบทเพลงนี้ น้ำตาอีหล่าน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วจังมาพ้อกันกับสาวน้ำยืนในคลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามทางช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางเพจนะคะ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณได้หลายพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง หักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
ส่งมอบความสุข มอบหน้าที่ให้กับศิลปิน ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับเรื่องราวชีวิตจริงที่ผ่านมากับเรื่องราวดราม่าที่เธอพบเจอ ปลายปากกาของคุณพ่อจู เขียนงานเพลงนี้ขึ้นมา มอบให้กับลูกสาวหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้ำตาอีหลาน้อย
โอ้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจอ่อนล้า ถือไว้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยังลางเทื่อกะใจ บ่ดี ให้แน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้สนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา ย เห็นแต่หน้าผู้พาจางกอ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ ลีลาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจล้านเด้อแฟนฮักหนูให้มันให้แก่น กราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ โอ้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งมีไห้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจนั่งฮ้องไห้อยู่หลังเว ทีฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลงมา เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝากผู้สุขุสุขกันละกันค่ะ น้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้อง ฝากไปหมู่ฝากไปลูกมาบ้านเป็นบ้านหัวกระถางฮักหน่อยๆแต่ขอให้ฮักโดนๆนะคะเด้อ โอ้ อิงคนนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจล้านเด้อแฟนฮักหนูให้มันให้แก่นกราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ โอ้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งมีไห้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจนั่งฮ้องไห้อยู่หลังเว ที ฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลงมา เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลงมา เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า สานต่อผลงานเพลงหักงานหาแต้มกันแล้วกันค่ะ